ก่อนจะรับชมคลิปนะอย่าลืมกดติดตามช่องแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนการชมคลิปทุกวันนะครับ
Yeah.
โอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผมวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการจูนรถหรือเพิ่มแรงม้าให้กับรถนั่นเองในเกม Assetto Corsa นะครับผม ใครอยากรู้ก็มาชมคลิปกันเลยครับผมอย่างแรกที่เราต้องมีครับผม ก็คือโปรแกรมนี้ครับผม Content Manager ที่ผมเปิดค้างอยู่ครับผม แล้วก็อันที่2คือโปรแกรมนี้ครับผมAssetto Corsa Car Tuner ครับผม อันนี้เอาไว้เหมือนกับเป็นสร้างรถขึ้นมาอีกคันเอาไว้สำรองครับผมตอนที่เราเล่น ในออนไลน์เนาะ โอเค อย่างแรกครับผมให้เราโหลดโปรแกรม Content Manager เสร็จเนาะนี่คือโปรแกรมนี้ครับผม พอเราโหลดมาเสร็จเนี่ยให้เราเอาไปวางไว้ในโฟลเดอร์ตัวเกมครับผมตัวเกม Assetto Corsa เนาะ ตัวเกม Assetto Corsa หายไงก็คือเข้าไปที่ Steam ของเราครับผม พิมพ์หา Steam นะครับ พอเปิด Steam ขึ้นมาไปที่คลังเลย แล้วก็ไปที่ชื่อเกม Assetto Corsa เนาะ นี่อยู่อย่างเงี้ย เราคลิกขวาขึ้นมาครับผม คลิกขวาไปอันล่างสุดครับผมคุณสมบัติ แล้วก็ไปอันที่3ไฟล์ภายในเครื่อง แล้วก็กดเปิดหาครับผมนี่อยู่ตรงมุมขวากดเปิดหา โอเคกดออกได้ เราไปดูโฟลเดอร์มันนี่โฟลเดอร์ก็จะขึ้นมาอย่างนี้แล้วเราก็ไปเอาโปรแกรมContent Manager เนี่ยลากเข้ามาในโฟลเดอร์ตัวเกมเลยครับผม แล้วก็โปรแกรมนี้ด้วยไปลากโปรแกรมนี้มาด้วย Assetto Corsa Car Tuner ไปลากมาใส่ครับผม พอลากมาใส่เสร็จ ให้เราไปหารถว่าเราจะเอาคันไหนนะครับผม สำหรับผมผมจะเอาเป็นคันนี้แล้วกันเนาะนี่ คันนี้ครับผมให้เราไปที่ about ในโปรแกรมนี้ก่อน about ในโปรแกรม Content Manager ก่อน ไป มาตรงที่เวอร์ชันนะผมให้เราดับเบิลคลิกไปหลายๆครั้งแล้วมันจะขึ้น develop ให้กด yes หรือ no นะผมแต่ของผมเนี่ยคือคลิกไปแล้วมันไม่ขึ้นเพราะว่าผมเปิดไปแล้วครับผม เปิดโหมดอันนี้เพื่ออะไรเพื่อไป unpack ของรถได้นะครับผมเพราะว่าบางคันเนี่ยมันจะไม่มีโฟลเดอร์ data นะครับผมเนี่ยบางคันมันจะไม่มีโฟลเดอร์ data ขึ้นมาให้โชว์อย่างนี้ เพราะว่าไฟล์ data เนี่ยเราจะเข้าไปแก้ไอ้โค้ดมันนะครับผมไปแก้ตัวเลขให้แรงม้าเพิ่มขึ้นเนาะโอเค สำหรับรถที่ไม่มีเราก็ไป unpack นะครับผมแต่สำหรับรถที่มีก็ไม่ต้องไป unpack เนาะ นี่ให้เรากดไปที่ <clears throat> ตรงนี้คลิกตรงที่ชื่อรถนะแล้วก็ไปที่ Open Car in Content Tab โอเคกดไป กดโอเคไปไว้ นี่ตอนแรกมันจะไม่มี unpack นะครับผม นี่ เห็นแบบมันจะเขียนว่า for development ถ้าไม่ไปกด <clears throat> เปิด development มันจะไม่ขึ้น unpack ให้เรากดนะ <coughs> unpack ก็คือ มันจะเป็นการเอาไฟล์ของรถ ไฟล์ของตัวรถเนี่ยออกมาครับผม แล้วก็ pack data นั่นก็คือจะเอาไฟล์ original ออกมา unpack ก็คือจะเป็นการ เอาไฟล์ data ออกมาอีกรอบนะครับผม เหมือนกับสำรองไฟล์ data อีกนะครับผม พอเราได้มาอย่างนี้แล้วใช่ปะพอเรากด unpack ปุ๊บ มันก็จะเด้งมา อย่างนี้ครับผม ก็เด้งมานี่จะมี data 1ครับผม แล้วก็ data ให้เราเข้าไปแก้ไฟล์ตรง data นะครับผม นี่ตรงค่า data เฉยๆเนาะ data -1นี่ก็คือเป็น data ที่เอาไว้สำรองตอนไฟล์ data ที่เราแก้มีปัญหาเนาะโอเคกดเข้าไปครับผม แก้ถูกชื่อไหมเนี่ย อ๋อผมแก้ผิดคันครับผม ต้องมาแก้คันนี้ครับผม โอเค กดใหม่เหมือนเดิม นี่ อันนี้ <coughs> unpack เลยก็ได้แต่ อันนี้ผมไม่ต้อง unpack เนาะ เพราะมันเป็น รถที่ผมจูน รถที่ตั้งใจจูนโดยใช้โปรแกรมนี้สร้างขึ้นมาผมในโปรแกรม Car Tuner ถ้าจะสร้างอีกคันก็นี่กด create create ไป ก่อนจะใช้โปรแกรมนี้ให้ไปเลือกโฟลเดอร์ของตัวเกมก่อนเนาะ ว่าตัวเกมของเราเนี่ยอยู่ตรงไหนเนี่ยผมก็จะเลือกโชว์ ตัวเกมของผมอยู่ที่ เกม แล้วก็ไปที่ Steam Steam แล้วก็ไปที่ Steam App แล้วก็ไปที่ Common แล้วก็หาชื่อเกม Assetto Corsa ผม แล้วก็กดโอเคแค่นี้ แล้วก็เราก็ไปเลือกรถที่เราต้องการจะแบบ เพิ่มขึ้นมาอย่างเงี้ย เอาไว้เวลาสำรองเวลา ที่รถคันนี้เราอยากเล่นในออฟไลน์ แต่มันจะเอาไปเล่นออนไลน์ได้อยู่ คือเราต้องสำรองขึ้นมาอีกหนึ่งคันนั่นเองครับผม สมมติคันนี้เพราะว่าผมสร้างมาแล้วหนึ่งก็คือผมก็จะสร้างไว้สองสองแล้วกด create มาครับผม สำหรับรถที่ไม่ต้องเอาไปเล่นในออนไลน์ก็ สามารถกดไอ้แก้ไฟล์ใน Data ในโฟลเดอร์ได้เลยเนาะ แต่ผมนี่จะแก้ในโปรแกรมนี้แล้วกันเนาะ มันแก้ได้ทั้งสองอย่างครับผม ได้สองทางคือแก้ใน Car Tuner หรือจะมาแก้ในโฟลเดอร์ของตัวเกมเลยก็ได้นะ <coughs> มันเหมือนกันครับผม อันนี้ผมก็จะไปที่ ถ้าจะแก้ให้เพิ่มแรงม้าก็คือไปที่ power.lut นะผมนี่ แก้ไฟล์ตรงนี้ครับผมนี่ มันก็จะบอกว่ารอบ 500 แรงม้ามีมาเท่าไหร่หนึ่งรอบที่ 1,000 หรือรอบที่ 9,500 แรงม้ามาที่เท่าไหร่ ผมก็จะกำหนดไว้ที่ 521 เนาะ แต่ถ้าใครอยากรู้ว่าแรงม้ามันมีเท่าไหร่ก็ไปคำนวณ ผมมีเว็บให้คำนวณแรงม้าอยู่เดี๋ยว เว็บที่เอาไว้คำนวณแรงม้านะครับผม มันน่าจะชื่อเว็บAC นี่ AC Turbo Graph Helper นะครับผมนี่ แล้วก็กดเข้าไปดูครับผม กดอันไหนก็ได้ครับผม อันแรกก็ได้กดอันแรกที่เป็นไอคอนสีฟ้ารูปเมฆนี่เนาะ แล้วเราก็ไปเอาแรงม้าที่เราอยากรู้ว่าตอนนี้รถคันนี้มันมีกี่แรงม้าก็ไปก๊อปมาครับผม นี่ก๊อปมาอย่างนี้เลย กด copy นี่ แล้วก็กดวางครับผม วาง ตอนนี้อยากรู้ว่ามันขึ้นไหม โอเค5นี่ มันก็จะรู้ว่ารถคันนี้มีประมาณ 1,200 ม้าครับผม ตอนนี้ 1,200 ม้าอยู่ที่ 8,700 รอบครับผม จะรีดแรงม้าออกได้ออกมาที่ 1,213 แรงม้าเนาะ แรงบิดอยู่ที่ 993อ่ะ โคตรโหดเลยครับผม ในโฟลเดอร์ก็เหมือนกันครับผม เพราะว่า ถ้าใครแก้ในโฟลเดอร์ก็ถ้าอยากจะรู้แรงม้าก็ไปทำเหมือนกับในโปรแกรมผมคือเข้าไปที่ ไฟล์ Data ครับผม ไฟล์ Data แล้วก็ไปที่ Power แล้วก็ไปลอง Copy มาเหมือนกันนะผม Copy มาแล้วก็เอามาเช็คดูครับผม เพราะมันเช็คได้ เพราะมันทำได้ทั้งสองวิธีคือในโปรแกรมนี้ ในโปรแกรมนี้นี่จูนได้ทั้งในโปรแกรมนี้หรือจะมาจูนในโฟลเดอร์นี้ก็ได้ แต่ ถ้าเอามาใส่ในเว็บเนี่ย เอาใส่ในเว็บน่าจะเห็นว่าถ้าเราแก้เลขไหนแล้วแรงม้าจะเด้งขึ้นเลยครับผม ผมจะแก้เลข 5 เป็นเลข6แล้วนี่มันก็จะขึ้นมาครับผมถึง 2,000 ม้าเลยครับผม นี่ถึง 1,400 เลยครับ แก้เป็นเลข 5 ก็พอแรงเกินนะผมนี่ แล้วก็ปรับเล่นไปเรื่อยๆครับผมนี่ เว็บนี้ดีครับผมมันแสดงกราฟว่าเราปรับไปเท่าไหร่แรงม้าเพิ่มขึ้นมาเท่าไหร่นะโอเค ต่อมาครับผม พอ เราแก้เสร็จให้เราเซฟด้วยนะผมถ้าใครแก้ในโฟลเดอร์เนาะถ้าใครแก้ในโฟลเดอร์อย่างนี้ปุ๊บพอแก้ไอ้พวกนี้เสร็จเนาะให้เรากดปุ๊บให้เรากดตรงที่ไฟล์ซ้ายมือครับผมแล้วก็กดเซฟเนาะกดเซฟเฉยๆเนาะ แล้วก็กดออกได้ครับผม ส่วนถ้าแรงม้ามันเยอะไปแล้วรอบรถมันน้อยเฟืองท้ายมันน้อยให้เราไปปรับตรงไหนก็ไปปรับตรงที่ drive train นะครับผมนี่ drive train D R I V E T R A I N เนาะ drive train นะครับกดเข้าไป แล้วก็นี่มันก็จะบอกว่ามีกี่เกียร์ครับผมคาวเท่ากับ 5 ก็คือรถคันนี้มี 5 เกียร์นะครับผม แล้วก็ ปรับเฟืองท้ายให้เรามาปรับตรงนี้ผมถ้า รอบมันสั้นแรงม้ามันเยอะไปแล้วก็มันวิ่งได้แค่200กว่าๆอยากให้วิ่งถึง300อะไรอย่างนี้ก็ไปปรับ final ตัวนี้ครับผมลดลงนะครับผมไม่ใช่เพิ่มขึ้นนะถ้าเพิ่มขึ้นนะรอบมันจะ สั้นนะผมถ้า ต่ำลงรอบมันจะยาวเฟืองท้ายจะยาวนะเข้าใจปะ <laughs> เหมือนกับเวลาเราขับมอไซค์อย่างเงี้ยแบบใส่สเตอร์เบอร์น้อยๆเล็กๆอย่างเงี้ยมันก็จะลากรอบได้ไกลเนาะอย่างนั้นก็จะไหลเนาะ คันนี้ก็จะปรับไว้ 4.4 เลยก็ได้ครับผม ส่วนเกียร์สามารถปรับได้พวกคลัตช์อะไรปรับได้หมดนะครับผมในโฟลเดอร์นี้ในโฟลเดอร์ Data นี่ก็คือเราสามารถจูนได้ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นยางเบรก เทอร์โบ ถ้ารถคันไหนไม่มีเทอร์โบสามารถไปเอาเทอร์โบมาใส่ได้ครับผมแต่ก็ต้องไปหาเสียงมาใส่เอาเนาะ เอาเทอร์โบมาใส่พอเอาเทอร์โบมาใส่เอาค่าเทอร์โบมาใส่แล้วอย่าลืมไปใส่ ไมล์ดิจิตอลของเทอร์โบให้เข็มไมล์มันขึ้นด้วยครับผม ไปใส่ตรงไหนก็ไปใส่ตรงที่ ดิจิตอลใช่ไหมวะถ้าผมจะไม่ใช่ดิจิตอลไปใส่ที่อนาล็อกครับผมนี่ใส่ที่อนาล็อก นี่ มันก็จะมี speed อันนี้คือรอบวัด อันนี้คือ speed อันนี้คือเข็มน้ำมันเนาะ รถคันนี้ก็คือภายในมันไม่มีเข็มเทอร์โบแล้วเขาก็เลยไม่ได้ใส่มาผม แต่จะขึ้นเข็มเทอร์โบตรงที่เป็นเรือนไมล์เป็น mod อ่ะ ประมาณนั้นนะผม แล้วสำหรับ มันจะบอก พวกโหมดอะไรเราก็สามารถเพิ่มได้ครับผมนี่ ไม่ว่าจะเป็น เดี๋ยวนะ ตรงพวกโหมด อ๋อ พวกโหมดก็คือไปใส่ในค่า setup ครับผม สำหรับใครที่เบรกหน้าแล้วมันไม่ค่อยอยู่จะ burn ยางเนี่ย เราก็ไปตรงที่ setup ครับผม ไปตรงที่ไฟล์ setup ใน Data เนาะ ไปกด setup ขึ้นมา แล้วก็เลื่อนลงไปใต้สุดครับผม นี่ ก็จะมี front brace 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 อันนี้ครับผม นี่ front brace อันนี้ก็คือเป็นการ setup ให้เพิ่มเบรกก็คือ เบรกไม้เนี่ยเบรกไม้เนี่ยค่าต่ำถ้าต่ำสุดคือ 40 ก็คือมันเป็นเบรกหลัง ค่า max 75 ก็คือเป็นเบรกหน้าครับผม ถ้าเราอยากเพิ่มเบรกหน้าเพิ่มขึ้นมาอีก แล้วก็ปรับเข้าไปเป็น 170 หรือ 100 สัก 100 ก็ได้ครับผม เพราะว่าค่าดั้งเดิมของตัวเกมของมันที่ให้มาเนี่ยก็คือ 40 กับ 75 แค่นั้นเนาะ โอเค ส่วนน้ำมันใครอยากได้เติมได้เยอะๆแม่งก็ใส่ไปเลยครับผม เติมเป็นพัน เติมเป็นพันกิโลนะ รถน่าจะหนักดีครับผม <laughs> อันนี้ก็คือถ้าไมล์ศูนย์นี่ก็คือหมดเกลี้ยงถังมาเลยครับผม พวกค่าอะไรต่างๆ เราก็สามารถเพิ่มขึ้นมาได้ครับผมในตั้งค่า setup อย่างเงี้ย อย่างเช่นรถคันนี้ มันไม่มีเทอร์โบใช่ปะมันไม่มีเทอร์โบใน เมนู setup ในตัวเกมที่เราจะไปตั้งแล้วก็ไปหาค่ามาใส่ได้ครับผม แต่ผมจำไม่ได้ว่าค่าเทอร์โบมันอยู่ตรงไหนเนาะ แล้วก็ไปเลื่อนหามาลองมาปรับมาแต่งกันดูเอามาแต่งกันเอาเนาะ โอเค don't save ไป ส่วนยาง ผมลืมยาง ยางเราเนี่ย ตอนนั้นผมเห็นอยู่ตรงไหน <laughs> ยางเนี่ยเราก็สามารถแก้ได้ครับผมยาง ไม่ว่าจะเป็นแบบเอารถเดิมๆมาแต่ใส่แรงม้าเยอะไปแล้วออกตัวมันฟรีอย่างเงี้ย เราก็ไปเอาค่าของยางรถ drag อย่างเงี้ย อย่างเช่นคันเนี้ยเป็นรถ drag เราก็ไปเอาค่าของยางคันเนี้ยมาใส่แทนนะผม ค่าของยางคันนี้ น่าจะอยู่เดี๋ยวนะ ผมก็หาให้เป็นพวกอันนี้นะครับผม นี่พอเอามาใส่ พอเอาพวกยางอันนี้มาใส่ประกอบยางมาใส่แล้วใช่ปะเราก็ต้องไปเพิ่มยางในโหมดไหนนะ เดี๋ยวผมขอเลื่อนหาก่อนนะ ผมก็จำไม่ได้ car หรือเปล่า car อ๋อ car ไม่ใช่ครับผม ไปเลื่อนๆหากันเอาครับผมผมก็จำไม่ได้ ถ้าจะมานั่งคิดผมคงคิดไม่ออกครับผมต้องขอโทษด้วยเนาะ เพราะว่ามันสามารถจูนได้หมดเลยนะครับผมใน โฟลเดอร์ Data นี้ จูนได้แบบทุกอย่างของตัวเกมเลยผมไม่ว่าจะเป็นไฟออกท่อ เปลี่ยนไฟ เปลี่ยนสีไฟออกท่อ แล้วก็อะไรอีกวะ แล้วก็เพิ่มรอบรถ วิธีเพิ่มรอบรถก็คือให้เข้าไปที่ Engine นะครับผม Engine แล้วก็นี่มาดูตรงที่ Coast หัวข้อ Coast นี้นะ COAST เนาะแล้วก็มาที่ RPM ครับผม รอบรถคันนี้มันมีอยู่ที่ 8,000 รอบนะครับผม แต่เราสามารถลากรอบได้ไปสุดที่ 9,750 รอบนะครับผมนี่เดินหอบเดินหอบหรือเดินเบาก็คือรอบที่ 900เนาะโอเค แต่สำหรับรถใครที่แม่งวิ่งวิ่งไปแล้วเนี่ยแล้วพอปล่อยคันเร่งแล้วรถมันกระชากอย่างแรงก็คือเราต้องมาลด torque ลงนะผมนี่ต้องมาลด torque ตรงนี้ ให้เหลือ100กว่าๆประมาณนี้ เพราะว่าถ้าแบบอยากใส่หนักๆแบบ torque หนักๆขับมาแล้วเราก็ปล่อยคันเร่งเบรกแล้ว torque มันลดลงอ่ะรถมันลากรอบลงโอ้โหหน้าทิ่มเลยครับผมต้องอยากแบบนั้นก็ใส่เยอะๆใส่ torque เยอะๆครับผม โอเคเทอร์โบเทอร์โบเราอยากให้เทอร์โบ boost ขึ้นสูงได้อีกเราก็เข้ามาที่ Engine Engine แหละแต่เลื่อนลงมาจะเขียนว่าเทอร์โบ0ครับผม เทอร์โบ0แล้วก็ ถ้าบางคันไม่มีเราก็ต้องไปเอาเราต้องไปก๊อปโค้ดมาครับผมก๊อปโค้ดมาอย่างเงี้ยมาใส่ก๊อปโค้ดเทอร์โบของคันอื่นที่มีเทอร์โบ เอามาใส่ในคันที่ไม่มีเทอร์โบคันที่เราอยากได้ให้มีเทอร์โบเอามาใส่วางไว้ใน ไฟล์ Engine นะครับผมโอ้โห พูดยาก <laughs> แล้วเราก็ไม่ต้องปรับมาปรับว่าผมว่าอยากได้ boost เท่าไหร่อะไรยังไงเนาะนี่ก็เป็นวัดรอบวัดรอบขึ้นเท่าไหร่ประมาณ 1.0 1.0เขาเรียกว่าอะไรวะ ประมาณนั้นก็ไปดูกันเอาครับผมก็อธิบายได้ไม่หมดนะอยากรู้ก็เนี่ยไปก๊อปคำอันนี้ไปแปลใน Google Translate ได้นะผมไปแปลภาษาดูเอาผมว่ามันแปลว่าอะไรเนาะ โอเค เหลืออะไรอีกวะที่ต้องทำ ที่เราสามารถทำได้ flame อ๋อ flame อันนี้ก็คือเป็นไฟนะครับผมเป็นไฟที่ออกท่อว่า position เท่านี้มันจะออกไป พิกัด จะออกไปจุดไหน ถ้าเป็น V size เนี่ย V size เริ่มสตาร์ทแบบเบิ้ลวุ่นวุ่นแล้วมันก็พุ่งออกมาอย่างเงี้ยอยากให้แบบไฟมัน ใหญ่ขึ้นเราก็ปรับนะครับผมจาก 0.14 กลายเป็น 0.30 อะไรก็ได้แบบไฟอันสุดท้ายเนี่ยเป็น V size N เนี่ย 0.1 แบบเป็นสะเก็ดไฟออกมาเลยอยากให้เล็กหรือใหญ่เท่าไหร่แล้วก็ปรับได้หมดครับผมในนี้ปรับได้หมดเลยเนี่ย เพราะว่ารถแต่ละคันจะมี flame 0กับ flame 1ก็คือไฟจะต่างกันครับผม โอเคอันที่สองเดี๋ยวนะผมหาพวกโหมดอะไรต่างๆนะ Setup บอกไปแล้ว sound อ๋อ sound ก็สามารถปรับได้ผมว่า เราจะปรับให้เสียงเครื่องเนี่ย ดังขึ้นเท่าไหร่ครับผมนี่ ไอเสียงเครื่องนี่มันไม่ปรับไม่ได้ปรับได้แค่Position นะผมว่าจะให้อยู่ตำแหน่งไหนเนาะ front rear นี่มีแค่ตำแหน่งหน้ากับหลังครับผมว่าเครื่องวางหน้าวางหลัง อันนี้ก็จะปรับพวก เสียงตอนยิงท่อได้ครับผมว่าเอาความดังมันเท่าไหร่รอบขึ้นเท่าไหร่แล้วเสียงดังนะ โอเค ก็อย่างที่สองคือ throttle อันนี้จะเป็น แรงเหยียบครับผม ประมาณถ้าเราเหยียบ 10 ก็คือออก 10 ถ้ากดคันเร่ง100ก็คือกด100แต่สามารถปรับได้ครับผมว่าพวกแป้นพิมพ์อย่างเช่นแบบไม่อยากให้ร้อนฟรีเยอะเราก็มาปรับตรงนี้ได้นะรถบางคันเนาะปรับสักเหยียบ100ให้มัน เหมือนกับเหยียบแค่60อย่างเงี้ย แต่จะช้าหน่อยครับผมแต่ไม่ต้องปรับก็ได้ครับผมตรงนี้ tire นี่เจอแล้วครับผม ถ้ารถคันไหนที่มันแบบออกตัวแล้วล้อฟรีแรงม้ามันเยอะแล้วก็มาปรับตรง tire ไปก๊อป ไอ้ยางอะยางในรถที่เป็นรถ drag อะมาใส่ครับผมมาใส่ในนี้ครับผม มาใส่ในนี้วางมาเลยครับผมเนี่ยก็จะเป็นชื่อยางอยู่ name drag ก็คือเป็นยาง drag ครับผม นี่ ยาง drag ก็ต้องมาใส่ในนี้ ผมไม่แน่ใจนะว่าต้องเอามาใส่ ก็ลองไปก๊อปยางมันมาครับผมก๊อปยางรถ drag มาโอเค นี่ก็จะมีประมาณนี้พวกฝายาง ไม่น่าจะมีอะไรอีกแล้วเนาะเดี๋ยวผมจะไปลองรถให้ดูว่า คันนี้ผมแต่งไปคันไหนกูจูนวะเนี่ย <laughs> ไม่ลืมโอเคกดออกก่อนเนาะ ไม่ต้องงงเพราะว่าผมจูนในโปรแกรมนี้ <laughs> โอเคยัดไปสัก400ครับผมนี่400ประมาณนี้มา เราไปดูแรงม้าดีกว่า คันนี้คือเรายังไม่ rescale นะผมว่ามันยังขึ้นหลอกๆอยู่นะถ้าอยากให้ตรงนี้มัน rescale คือกดนี่ปุ่มสามเหลี่ยมเนี่ย ก็ไปที่ recalculate ครับผมปั๊บ มันก็จะเด้งขึ้นมาว่ารถคันนี้มีกี่แรงม้าประมาณ700 733ครับผมแต่ในนี้กับในเว็บเนี่ย มันจะค่าต่างกันนะผมไม่รู้ว่าอันไหนมันจริงอันไหนมันหลอกนะ โอเคแต่ในเว็บเนี่ยเราสามารถจูนแบบเห็นค่าขึ้นได้เลยว่ามันเพิ่มมากี่แรงม้าแล้วเนาะในเว็บมันก็จะดีหน่อยเนาะ โอเค เราไปลองรถกันดูครับผม ไปเลย ก็เลยเข้าเกมช้าแล้ว FPS น้อยมากครับผม นี่ เทอร์โบ เต็ม100ไปเลย นี่ถ้าเราปรับเบรกตรงนั้นที่ผมบอกว่าที่มันมีค่า40กับ75ก็คือปรับมาที่75เนี่ยคือมันจะเน้นไปเบรกหน้าครับผม แต่ถ้าเราอยากได้เบรกหลังเยอะๆเราก็ปรับไปซ้ายให้มันเหลือ 40 แต่ถ้าไม่พอใจอีกก็ไปเพิ่ม power brake อีกครับผม ให้มันเบรกแบบเยอะๆเลยเบรกแบบ หยุดเอียกหยุดเอียกเลยครับผม อันนี้ 40 ของผมรถคันนี้มันน่าจะไม่พอครับผม มันน่าจะเบรกไม่อยู่ครับผมเพราะเบรกหลังน่าอยู่ไม่อยู่แน่นอนเพราะรถมันแรงม้าเยอะครับ โอเค นะมาดูว่าแรงม้ารถจะแรงไหม โอ้เบรกเบรกเบรก เฮ้ยผมขับถูกคันไหมเนี่ยทำไมรู้สึกว่ามันเบาๆวะ นี่ ขนาดกดเบรกหลังแล้วยังไม่อยู่นะรถ เบรกไม่อยู่อ่ะ นี่ คือมันไม่ได้รอบมันเลยเมื่อกี้เพราะมันปีนมั่วเกียร์สี่ โอ้โหเบรกไม่อยู่ครับผม <laughs> โอเคครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องก็ด้วยผมแล้วเจอกันใหม่หวังว่าผมจะสอนอะไรอีกแล้วเจอกันบ๊ายบายไปละ